กระถางต้นไม้
วันนี้ทำไมนมไม่มาส่งคะ
จากเศษผ้านะครับ
ครูไปค่ะ ครูไปค่ะ
หนูไปซ้อมวิ่งกีฬานะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับยังไม่ถึงเวลาซ้อม
ครูนะ ครูหนูตกใจ
แม่หนูอ่อนอ่ะ
เดี๋ยวให้ดู ผลงาน กระถางต้นไม้จาก ผ้านะครับวันนี้กระถางต้นไม้ทำจากผ้าที่เหลือนะครับมาหล่อปูน โชว์แต่ละคนสวยไหมนี่โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ว่าผมหล่อผมไม่สวย นี่ค่ะ
ผลงานของเราครับ กระถางต้นไม้จากปูนครับ
ของมึงน่ะอ่อน
จากเศษผ้า
มันเป็นอย่างนี้เหรอ ช่วยจุ่มน้ำดิแล้วดีกว่าตะโกนแหกปากไหม เฮ้ยครู
กระถางสวยด้วยมือเราครับกิจกรรมวันนี้
ก้มหน้าเหี้ย
หลังจากเราทำกระถางจาก เศษผ้านะครับ ชุบ ปูนน้ำปูนแล้วก็เป็นกระถางต้นไม้อย่างที่เห็นนะครับเสร็จแล้วก็จะปลูกต้นไม้นะครับเป็นต้นจันผานะครับ
แต่มันออกมาเดี๋ยว
นี่ครับ แต่ละคน
ว่าไว้ไหนครู ครูบาจะตายแล้ว
ยกสองข้างสิ ยกคนละมุม
เอาไว้ไหน
ยกไว้กับเพื่อนมันเลยครับยกมาทางนี้ ใครที่เสร็จแล้วยกไว้ตรงไหนอย่าไปเหยียบ โอ้เล่นสิ่งที่มันควรเล่นจริงเลย
แน่นั่นยังไม่เสร็จ
นี่ครับถ้าใส่ดินก็มายกไว้เรียงกัน
นี่ยังไม่เสร็จ
นี่ครับ
ของอีโบเล็กๆเองนิดเดียวเดี๋ยวก็
เรียงไว้เลยข้างในก็ได้เรียงเข้าไปข้างในอีก เรียงเข้าไปข้างใน
เล็กเอาหน่อย ไปเอาหน่อย
นี่ครับ ผลงาน